วันนี้นะครับเราเข้ามาที่วัดกลางบางซื่อเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นก็คือรูปปั้นน้องกุมารนะครับอันเนี้ยเป็นตัวอย่าง นะครับ กุมารเนี่ยตามความเชื่อเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นชาวจีนเนี่ยเขาจะให้ความ เคารพแล้วก็ เขาบอกเลยว่าน้องกุมารจะช่วยในเรื่องของการค้าขาย ช่วยในเรื่องของ ธุรกิจที่เขาทำอยู่เนี่ยให้มีสภาพที่ดีขึ้นหรือมีโชคลาภ ที่รวดเร็วยิ่งขึ้น แต่ในเรื่องของ เครื่องรางของขลังไทยเนี่ยกุมารบางแห่ง เขาเอา เถ้ากระดูกหรือเอาวัตถุอาถรรพ์เนี่ยเข้ามา การที่เอาวัตถุเข้ามาเนี่ยวัตถุอาถรรพ์เข้ามาหรือเอาวิญญาณเข้ามาหรือเอาสิ่งที่ ไม่ดีอะไรเข้า มาอยู่ในตัวของน้องกุมารเนี่ย ทำให้คนที่บูชาไป หลายคนไม่สามารถที่จะบูชาได้ พูดง่ายๆว่าไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้เพราะว่า เราต้องเข้าใจนะครับเพื่อนๆสายมูบางคนที่เอาน้องกุมารไปเนี่ยเขาต้องการให้น้องกุมารเนี่ยช่วยในเรื่องของการค้าขายช่วยในเรื่องของโชคลาภเงินทองหรือสิ่งดีๆ แต่ในเมื่อมันมีในเรื่องของวัตถุอาถรรพ์โดยเฉพาะกุมารที่มาจากของเขมรอันนี้น่ากลัว พอเลี้ยงไม่ได้ทำยังไง บางคนเอาไปทิ้งไว้โคนต้นไม้ หรือเอาไปทิ้งตามทางสามแพร่ง ตรงนี้ก็ไปก่อให้เกิดปัญหากับคนอื่นอีกหรือคนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงอีก สิ่งที่บ้านบุญตาเราอยากแนะนำเนี่ยนะครับก็คือ ถ้าเราไม่สามารถที่จะบูชาน้องกุมารได้นะครับให้เอามาไว้ที่วัด นะครับ ตรงนี้จะปลอดภัยที่สุด นะครับเพราะว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยพอเขามาอยู่ที่วัดเขาจะซึมซาบในเรื่องของบุญและกุศลเนี่ย เขาจะทำให้น้องกุมารเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะไปเกิดได้ หรือ จะตรงนี้มันจะทำให้หลายคนนะครับที่ใส่มูอย่าลืมนะครับว่าการบูชา สิ่งที่เรียกว่าวัตถุอาถรรพ์หรือจะเป็นในเรื่องของจิตวิญญาณสายพายก็ดี เรา เป็นคนที่นับถือแต่เราต้องเข้าใจว่าเราไม่มีวิชาอาคม ดังนั้น สิ่งเหล่านี้ถ้าไม่อยู่กับเรา นะครับ ถ้าโชคดีไปถ้าเป็นกุมารที่มีพุทธคุณเนี่ยเราก็โชคดีแต่ถ้าเกิด เป็นกุมารที่มีวัตถุอาถรรพ์หรือสิ่งอาถรรพ์เข้ามาเนี่ยตรงนี้จะลำบาก ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยของทางบ้านบุญตาเรานะครับ ถามว่ามีกุมารไหมเรามี ที่แกะรูปตะไคร่ก็ดีนะครับหรือว่าเป็นรูปอย่างอื่นเนี่ย เราพยายาม แกะนะครับโดยใช้แร่ศักดิ์สิทธิ์ของกาญจนบุรีก็คือแร่ขาวคึม แร่ขาวคึมเนี่ยจะไม่มีในเรื่องของจิตวิญญาณสายพายอยู่ เขาจะมีพลังแห่งเทพนะครับ ดังนั้นน้องกุมารที่แกะเนี่ยเขาจะเป็นน้องกุมารเทพ ซึ่งตรงนี้ มีแต่พุทธคุณไม่มีในเรื่องของอาถรรพ์ ดังนั้นการบูชากุมารนะหรือวัตถุมงคลของทางบ้านบุญตาเนี่ย เราจะมี พุทธคุณนะครับ ที่เป็นแร่ของแร่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่มีองค์เทพเนี่ย ปกปักรักษาอยู่ ดังนั้นเพื่อนๆสายมูเนี่ย ถ้ามองหาน้องกุมารเพื่อจะเอามาช่วยเสริม นะครับสิ่งดีๆช่วยเสริมในเรื่องของการร้านค้าการเรียกคนเข้าร้านอะไรต่างๆเนี่ย ผมบอกเลยว่าให้เลือกกุมารที่มีมวลสารนะครับ เป็นธาตุกายสิทธิ์หรือเป็นผงในเรื่องของพุทธคุณ ตรงนี้ผมเชื่อเลยว่า เพื่อนๆสายมูเราเนี่ยจะได้แต่สิ่งดีๆกลับไป นะครับอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆสายมูเอาไว้พิจารณาในการเลือกหาสิ่งเสริมที่เหมาะสมกับตัวเอง